คุณสุเทพเองประกาศที่พร้อมจะเจรจากับท่านนายกแล้ว แต่ว่าอยากจะบอกว่าขอเป็นส่วนตัว2ต่อ2แต่ว่าต้องมีการถ่ายทอดสดค่ะ ตรงนี้ท่านนายกพร้อมที่จะเจรจากับคุณสุเทพไหมคะ
ก่อนอื่นต้องถามคำถามกลับไปที่คุณสุเทพอะค่ะ ว่าคุณสุเทพพร้อมที่จะเจรจาในภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญหรือไม่ แล้วก็คุณสุเทพ จะหยุดชุมนุมเพื่อให้การเลือกตั้งนั้นดำเนินไปตามระบอบแล้วก็ตามกรอบของประชาธิปไตยหรือไม่ค่ะ
คือหมายถึงว่าถ้าพร้อมเนี่ยทางท่านนายกเองก็พร้อมใช่ไหมคะที่จะ
ท่านนายกมอง
คือโดยหลักต้องเรียนว่าการพูดคุยนั้นมันต้องมีกรอบในการคุยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วในส่วนหนึ่งนั้นดิฉันเองก็เห็นด้วยว่าเราควรจะใช้วิธีพูดคุยกันแต่คงต้องมีกรอบแล้วก็คงต้องมีคำถามกลับไปก่อนนะ
เจรจา
ท่านนายกมองแนวทางการเจรจาที่มันน่าจะนำไปสู่ความสำเร็จในการแก้ปัญหาเนี่ยควรจะออกมาในรูปแบบไหนอะคะ
คะค่ะ คงตอบไม่ได้อะค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีหลักสูตรสำเร็จแต่สิ่งที่ต้องทำคือการที่เราต้องค่อยๆพูดกันไปและอาจจะมีความต่างกันหลายประเด็นแต่บางประเด็นอะไรที่ คุยกันได้คือก็ให้มันให้ตีกรอบให้แคบลงอะค่ะนะคะ
แต่ท่านนายกคิดว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีไหมเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสุเทพเองก็ประกาศปิดประตูตายในการเจรจา
อย่างล่าสุด
แต่ตอนนี้เริ่มบอกว่าพร้อมที่จะเจรจากับนายกแต่ขอเป็นตัวต่อตัว
จริงต้องก็อย่างที่เรียนนะคะว่าถ้ามีกรอบที่ตรงกันการที่พูดคุยกันก็เป็นไปได้แต่ถ้ากรอบต่างคนต่างไม่ตรงกัน ก็เป็นสิ่งที่ยากในการที่จะพูดคุยนะคะค่ะแต่ดิฉันเองก็เห็นด้วยกับหลักการพูดคุยหลักการเจรจาหลักสันติค่ะ
อย่างล่าสุด สรสเองบอกว่าอยากจะเชิญ UN เข้ามา ดูปัญหาแล้วก็ให้คำแนะนำในการแก้ปัญหาความขัดแย้งของบ้านเราค่ะ
ค่ะ คือต้องเรียนว่าจริงๆแล้วทางสหประชาชาติก็ เรียกว่ามี case study หรือว่ามีการศึกษาจากหลายๆประเทศมาการที่เรารับฟังในเรื่องของมุมมองแลกเปลี่ยนของหลายๆประเทศนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีเราก็ไม่ควรจะปิดกั้นแต่อย่างไรก็ตามนั้นสุดท้ายแล้วก็คงต้องมาพูดคุยกันในประเทศอะค่ะนะคะค่ะ
ท่านนายกครับกรณีที่ท่านนายกบอกว่ามีกรอบที่ตรงกันในการที่จะเจรจาคือกรอบตรงนี้คืออยู่ตรงไหนครับ
มันจะ
ตอนนี้ต้องเรียนคำถามก่อนนะคะที่อย่างที่ดิฉันเรียนว่าคำถามคือว่าการพูดคุยนั้นจะอยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญหรือไม่นะคะเพราะว่าถ้านอกกรอบรัฐธรรมนูญที่ไม่สามารถปฏิบัติได้ในส่วนดิฉันเองก็เราก็ต้องมีคนอื่นที่เข้ามาช่วยเหลือว่าจะมีมุมมองในการแก้ปัญหาอย่างไรก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะติดกรอบทั้งหมดแต่ก็ต้องมีผู้ที่รู้ที่จะคอยช่วยเพราะว่าไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะชี้แจงได้และอีกอันหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือว่าอยากให้ยุติการชุมนุมถูกไหมคะแล้วก็อยากให้การเลือกตั้งนั้นดำเนินไปเพราะไม่งั้นเราก็ไม่สามารถที่จะตอบนานาประเทศได้ว่าเราจะรักษาระบอบประชาธิปไตยอย่างไรอันนี้ก็เป็นหลักใหญ่อะค่ะนะ
อันนี้
จริงๆ
คะค่ะ
จะถือเป็นเงื่อนไขของท่านนายกไหมคะว่า
แล้วการเจรจา
อันนี้เป็นคำถามค่ะอันนี้เป็นคำถามเป็นคำถามค่ะ
คุณสุเทพจะ หมายถึงคุณสุเทพจะมาคุยอ่ะ
จริงๆแล้วการเจรจาจำเป็นจะต้องมีการถ่ายทอดสดไหมคะท่านนายกถ้าจะแก้ปัญหาความขัดแย้งกันจริงๆอะ
ก็จริงๆแล้วต้องเรียนว่า ดิฉันคนเดียวคงตอบไม่ได้นะคะจริงๆต้องเรียกว่าควรจะมีการพูดคุยกันหลายๆคนอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าเพราะว่ามันก็ต้องมีผู้รู้มีอะไรดิฉันเองก็ไม่สามารถที่จะตัดสินใจแทนคนทั้งประเทศได้เพราะบางครั้งมันก็ต้องมีเรื่องของกติกาเรื่องของรายละเอียดต่างๆอยู่นะคะค่ะ
การเจรจา
แต่การ ค่ะ
ที่จะเกิดขึ้นถ้าเกิดขึ้นเนี่ยคือจะไม่ใช่การเจรจาแบบ2ต่อ2แต่ว่าต้องมีฝ่ายที่เกี่ยวข้องฝ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องร่วมด้วย
อย่างที่เรียนว่ากรอบมันคงจะมีระดับหนึ่งก่อนนะคะปกติเวลาใครจะทำอะไรถ้าเราไม่มีกรอบเลยเราพูดเท่าไหร่ก็ไม่จบนะคะแต่ถ้าเรามีกรอบระดับหนึ่งแล้วมีการมีใจที่เรียกว่าเป้าหมายนี้ตรงกันแล้วมาหาวิธีการว่าจะแก้กันยังไงให้ไปถึงเป้าหมายอันนี้จะไปได้แต่ถ้าต่างคนต่างเป็นเส้นที่คู่ขนานกันคุยยังไงก็ไม่เกิดประโยชน์นะคะ
รัฐบาลจะเป็นฝ่ายเริ่มไหมคะฝ่ายเริ่ม
ท่านนายกคะแต่
อะไรนะคะ
ในการเพื่อที่จะทำให้มันเกิดการเจรจาเกิดขึ้นนะคะ
อย่างที่เรียนว่าเราเปิดทุกๆ option นะคะแล้วเราก็ยินดีในการที่แต่ละท่านนั้นช่วยกันในการที่จะแก้ปัญหาเพราะว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาของบ้านเมืองนะคะก็ไม่ว่าแนวทางเราก็ยินดีที่จะเปิดรับแล้วก็ทุกวันนี้ที่มีนักวิชาการหรือหลายๆท่านได้เสนอความคิดเห็นก็รับฟังค่ะแต่บางอย่างก็ปฏิบัติไม่ได้ทั้งหมดก็เลยต้องมีการให้ทุกคนนั้นช่วยกันพูดคุยกันแล้วก็หาแนวทางร่วมกันค่ะนะคะ
ท่านนายกคิด
ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมตรงนี้เนี่ยจะให้ทางผบ.ทร.ชี้แจงไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าหน่วยซิลมีบทบาทในการออกมาเกาะ ของกกปปสค่ะ
ค่ะ จริงต้องเรียนว่าเจ้าหน้าที่หน่วยราชการทุกท่านนะคะโดยเฉพาะความมั่นคงนั้นต้องวางตัวเป็นกลางนะคะแล้วก็ดูแลประชาชนด้านความมั่นคงฉันก็เชื่อว่าทางผบ.ทร.ก็คงต้องมีคำตอบในการชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะคะก็คงต้องให้เวลาท่านในการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วท่านต้องรายงานตามสายงานอยู่แล้วค่ะ
ท่านนายกคิดว่าการรักษาประชาธิปไตยของท่านนายกในวันนี้เนี่ยจะชนะฝ่ายตรงข้ามได้ไหมคะ
เราไม่มีคำว่าแพ้ชนะค่ะเรามีแต่คำว่าเราจะทำอย่างไรประคองประเทศประคองสถานการณ์ให้เดินได้สิ่งที่เป็นชนะก็คือ ประชาชนแล้วก็ประเทศอันนี้ต่างหากที่เราอยากเห็นเราไม่อยากบอกว่าฝ่ายหนึ่งแพ้ฝ่ายหนึ่งชนะถ้าเรามีทิฐิกันเราก็ไม่มีทางที่จะเส้นขนานนั้นจะหาทางมาบรรจบกันได้ค่ะ
รับทราบข้อกล่าวหา
รับทราบข้อกล่าวหาซึ่งการรับทราบนั้นนะคะก็ได้สอบถามทางฝ่ายทนายฝ่ายทางฝ่ายที่ปรึกษาทางด้านคณะทำงานฝ่ายกฎหมายนั้นก็ถือว่าตามระเบียบนั้นทำได้ในการที่จะมอบอำนาจให้กับผู้อื่นไปรับเรื่องแทนเพราะว่าจากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการชี้แจงค่ะนะคะ